สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชม มาดูวิธีการขยายพันธุ์สะระแหน่นะครับ ซึ่งสะระแหน่ก็เป็นถือว่าเป็น พืชผักที่เรานิยมรับประทานนะครับมีกลิ่นหอมนะครับ วันนี้ก็มีวิธีการง่ายๆนะครับโดยปกติทั่วไปสะระแหน่เราก็ นิยมขยายพันธุ์ด้วยวิธีการปักชำนะครับ เราไปจ่ายตลาดนะครับก็จะ ส่วนใหญ่จะซื้อมาเขาก็จะตัดมาขายนะครับเราอาจจะส่วนของลำต้นยอดนะครับส่วนของลำต้นมาแช่น้ำนะครับก็จะมีการแตกรากออกมาแล้วนำไปปลูกนะครับแต่สำหรับบางท่านก็มีปัญหาเรื่องของการปลูกนะครับปลูกสะระแหน่ไม่ค่อยได้นะครับ เมื่อเรานำมาปลูกแล้วนะครับหรือเราซื้อมาจากตลาดนะครับมาปลูกไว้ในกระถางแบบนี้นะครับ บางครั้งเราอยากจะขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ อาจจะตัดไปปักชำก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการขยายพันธุ์ที่แบบง่ายๆครับเมื่อเราปลูกไปสักระยะหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ สะระแหน่ของท่านนะครับ ถ้าเราไม่มีการเด็ด ในส่วนของยอดนะครับมันก็จะมียอดบางส่วนนะครับ ที่มีการคล้ายๆว่ายื่นออกมาจากกระถางนะครับคล้ายๆไหลครับเป็นเป็นแบบนี้ครับ จะยื่นจะเลื้อยออกมาเป็นแบบนี้ครับยาวๆแบบนี้ครับ ซึ่งตัวนี้นะครับถ้ายื่นออกมาปั๊บนะครับ ถ้ายื่นมาครับถ้าไป ถ้าไปนะครับบริเวณตรงที่มีพื้นดินหรือว่าพื้นที่ที่มันที่พอจะหยั่งรากได้ครับตรงจุดบริเวณข้อนี้มันก็มันก็จะมีรากอยู่นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราก็จะมีวิธีการก็คือว่าให้ท่านผู้ชมนะครับ เตรียมกระถาง นะครับ กระถางขนาดนะครับประมาณนี้นะครับอาจจะเป็นหกนิ้วเจ็ดนิ้วแล้วแต่ท่านจะมีนะครับ หรือถุงดำก็ได้ครับที่ที่ใส่ดินปลูกเตรียมดินปลูกไว้แล้วนะครับ อพอนะครับมี ยอดหรือคล้ายๆไหลยื่นมาแบบนี้ปั๊บนะครับเราก็นะครับอาจจะใช้วิธีการโน้ม ส่วนของยอดนะครับหรือว่า ตรงที่ไหลเนี่ยครับมาให้มันอยู่ตรงบริเวณกระถางตรงนี้ครับแล้วก็ใช้ ส่วนของดินนะครับกลบนะครับให้ส่วนของข้อนะครับที่มีรากนะครับ ได้ อยู่ในดินนะครับแบบนี้นะครับ ทิ้งไว้สักประมาณสัก หนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์นะครับ ถ้า รากมีการ ลงไปในกระถางแล้วอาจจะท่านผู้ชมอาจจะทดลองอาจจะใช้ใช้มือดึงนิดนึงนะครับขยับนิดนึงถ้าตึงๆมือก็แสดงว่ารากลงไปแล้วอาจจะใช้วิธีการตัดตรงนี้ครับ ตัดตรงนี้ปั๊บนะครับให้ออกจากต้นแม่นะครับเราก็จะได้ สะระแหน่กระถางใหม่นะครับแล้วตรงนี้ปั๊บมันก็จะเลื้อยมาอีกครับแบบนี้ครับ เราก็เอากระถางนี้มารองรับนะครับก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับเราก็จะสามารถขยายพันธุ์ได้แบบง่ายๆครับเดี๋ยวผมพามาให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นกระถางใบใหญ่นะครับ ที่ทำไว้นะครับ อันนี้ก็ มี ตรงยอดเลื้อยออกมาก็กระถางรองรับก็ดินนะครับกลบไว้นะครับ สำหรับอย่างหนึ่งตรงนี้ก็เราก็สามารถใช้มีดคมๆตัด ก็จะมีต้นใหม่ขึ้นมาในกระถางใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นกระถางที่ เกิดจากการทำวิธีการที่ผม กล่าวมาเมื่อกี้นะครับก็ได้กระถางใบใหม่ได้สะระแหน่นะครับกระถางใหม่ขึ้นมาครับ อันนี้ก็ทำแบบเดียวกันครับกระถางใกล้เคียงกันก็สามารถทำได้นะครับเป็นแบบนี้นะครับนี่ที่เป็นรอยตัดนะครับ อันนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับฝั่งนี้ก็ เป็นเหมือนกันครับ ซื้อมาครั้งเดียวนะครับ จากต้นแม่ตรงนี้นะครับก็ ดูสิครับได้หลายกระถางเยอะเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอ้ง่ายมากครับท่านผู้ชมง่ายมากนะครับ สามารถทำได้ง่ายอยู่ที่บ้านนะครับท่านผู้ชมนะครับวิธีการขยายพันธุ์ นะครับสะระแหน่นะครับ เป็นไอเดียที่น่าสนใจนะครับก็ฝากท่านผู้ชมไปทดลองทำดูนะครับทำได้เลยนะครับสำหรับผู้ที่ มักมีปัญหาเรื่องของการขยายพันธุ์นะครับต้นสะระแหน่นะครับสามารถทำได้ง่ายครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านครับถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ ให้นะครับเพื่อนพี่พ้องน้องพี่ที่ชอบการปลูกทุกท่านได้รับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ